พี่น้องสวัสดีค่ะ เอิ้นหาแต่พี่แต่
มันบ่มีความเว้าเนาะ มันก็เอิ้นหาเขาซั่นตั๊ว
ป้านั่งโคโมอยู่
บ่มีความสิเว้า มันก็เอิ้นหาแต่เขาซั่นตั๊ว
เอิ้นหาพี่หาน้องนะ เอิ้นกินข้าว มื้อนี้คิดอยากกินส้มตำแต่เช้าเด้อพี่น้อง ข้าวบ่เนี่ย ก็แซ่บจ้ะ
แซ่บอยู่ ใส่ปลาแดกขวดกูบ่มัก กูกินกูก็ฮู้จักแล้ว
ใส่ปลาแดกขวดบ่มักแล้ว บ่มักคือว่าบ่กินเลย แม่ป้าบ่กินเลยจ้า กินปลาแดกพันปีแล้ว อะ เมื่อวานข้อยก็ใส่ปลาแดกขวดด้วยล่ะ
บ่ได้กินนำมึงเด้อล่ะ
เดี๋ยว
กูจ้ำเบิ่งคำเดียวกูก็เซาเนาะ
คือบ่กินก็คือบ่กินเลยนะจ้ะ ผู้เฒ่าอะ
บ่กินแล้วเนาะ บ่มัก
ปลาแดกขวดอะ เขาก็กินหมดบ้านหมดเมืองอยู่ดอก แต่ว่าไปป่าแล้วบ่กิน
กินก็ซ่างเขาแล้ว เขาสิคร้านเฮ็ดปลาแดกกินเนาะ บ่เป็นคนขี้คร้านเฮ็ดปลาแดกกินเนาะ
บ่เอาสิเป็นแจ่วอะ
บ่ บ่
แล้วตำแจ่วบักพริกดิบนี่ละ แซ่บจ้า หวาน
นึ่งบักโง่มากินกับ กินทะนึ่งบักโง่มากินกับ
เดี๋ยวกินกับแจ่ว คือบักโง่อะไรจ้ะ ถุงละจักบาทอะเนาะ ถุงละ 10 บาทพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าบักโง่มาขาย บัดนั้นแต่ว่าคือว่าข่อยน่าซื้อได้จัง
เอาแนวกูมักกูก็ซื้อเนาะ กูบ่ซื้อซุ่มสี่ซุ่มห้าคือมึงเนาะ
ซื้อซุ่มสี่ซุ่มห้า
อันนี้ว่าเจ้าเขาพานหน้าบ้านนี่ยังมื้อนี้เขาบ่มีมาพานคือกันนี่
ไม่ได้กินข้าวกับส้มตำสิ
แม่ค้าเขารวยแล้วเขาเลยเลิก
แม่ป้าก็สิเป็นหนึ่งยาบักโง่อยู่ บ้านพระเจ้าเอิ้นหยัง เบิ่งผักกระถินแล้วก็ปอกไว้จ้ะ แล้วบ่ได้เหีด แล้วบ่มีแข้วเหีด คันบ่ได้อาคารสคือเหีดได้จ้ะ ผักกระถินปอก แม่นบ่แม่ป้า
มันบ่แซ่บคืออันแห้ง
ปลาทิโกอ้ายซื้อมาให้ ฝากมาให้ บ่เค็ม แซ่บอยู่
ของบ่แซ่บก็อยู่มาให้อยู่เนาะ
แต่แม่ป้าแล้วมักปิ้งแล้วบ่มักทอด ปิ้งแห้งๆ กรอบๆ จั่งซี้ล่ะจ้า แนวอยู่แนวกินบ้านๆ ผู้เพิ่นไปเก็บเห็ด เพิ่นก็กินเห็ด กินจนเปี้ย มาจ้า
อะไรมันแม่มันอิหยังเหรอ
กินข้าวนำกัน